รอบนี้เราจะมาเชื่อมต่อกับ
โอ้ชีโชคร้ายมากเลย
มือถือกันค่ะ
ทำไมอะลงแล้ว
ใช่
บีบตรงนี้นิดนึงนะคะสองฝั่ง
เอ้ยแล้วจะเปียกฝนไหมน่ะ
ฝาครอบบี
ซีอะ
บเบาๆนะ แล้วก็ถอดออก เบาๆค่ะ
เร็ว
ค่อยๆ โอเค เปิดเครื่อง
โอ้ชีโชคร้ายมาก
กางปีกก่อนนะคะ
เออโดนละออง
อู้แรงมาก
ละค่ะ
อ้าวคุณยายเก็บข้างนู้นที่เก็บฝั่งนี้
ใช้แอป DJI Fly DJI ไปที่คู่มือการเชื่อมต่อค่ะ
อยากเล่น เล่นอะไร
Flip DJI Flip
เล่นเลย
แล้วก็เลือก Flip
แล้วมาเล่นญี่ปุ่น
เลือกเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์มือถือ
โอ้ ยเหนื่อยก่อนนะ คุณยายสอนทางน้ำหน่อย
เจอแล้วนะคะ
ยายเล่นไม่เป็นจะสอนได้ไง
ที่จำวิธีสอนไม่ได้ป๊าป๊ามาสอนหน่อย
แตะเจอแล้วไปแตะเลย กำลังเชื่อมต่อให้กดปุ่มค้าง 3 วินาทีค่ะ
เอามา เดี๋ยวพี่สอนให้
กด 1 2 3
แล้วเล่นสองคนใช่ไหม สองคนใช่
พอเรากด 3 วินาทีที่ตัวนี้มันจะขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ ต้องการเข้าร่วมกดเข้าร่วม ได้แล้วค่ะ ง่ายมาก
หลับตาห้ามแสงออกนะ อย่าพึ่งหลับตา
อันนี้ ยังไม่ล็อกอินบัญชี จะไม่ผูกบัญชีอีเมลกับของเรานะคะ ปล่อยว่างๆเอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อด้วยอีเมลลูกค้าได้เลย ตัวเลือกค่ะ มีติดตาม Dolly Circle โหมดพวกนี้คือโหมดอัตโนมัติที่ Flip เขามีให้ลูกค้าอยู่แล้ว ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการจะควบคุม ด้วยรีโมท ไม่ใช่ ด้วยมือถือ เหมือนว่าเอามือถือเป็นรีโมท ไปเลือก ที่เขียนว่าควบคุมด้วยตนเองค่ะ มันจะมีรูปบวกลบ อันนี้นะ แล้วเราก็จะสามารถควบคุมได้ ปึ๊บ ขึ้นอัตโนมัติ พวกนี้ แต่ว่า
อันนี้เขียนว่า
เราไม่เคยใช้แบบนี้ เพราะว่าปกติเราจะใช้รีโมท RC2 ตัวนี้ค่ะ
อันนี้อุปกรณ์อะไร
ปกติถ้าเกิดใช้มือถือเนี่ย เราจะใช้แค่
ไอที
โหมดติดตามหรือว่าโหมดอื่นๆ โดยที่ไปเซตตั้งค่าเอาไว้ เวลาตั้งค่า
ไอที
สมมุติว่ามันอยู่โหมดแรกติดตามอย่างนี้เนาะหน้าแรกลูกค้าจะเจอแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่อุปกรณ์ ไอที
ไปเลือก แตะ
ไปแกะอย่าไปอะไรมัน
หาติดตาม แล้วก็เลือกด้านล่างนะคะ
ของแพงนะ
กลาง ราบ วิดีโอพวกนี้แถบล่างนี้ แตะปุ๊บ เราก็จะเซตได้ว่าต้องการให้ระยะติดตามระยะทางแบบไหน แบบกลางหรือว่าไกล เลือกได้ ความสูงเอาแบบต่ำ ถ้าแฟลตคือระดับเดียวกับเราค่ะ หรือว่าให้มันอยู่แบบอยู่สูงแล้วก็ส่องมาหาเรา โดรนบินเหนือศีรษะ
นับหนึ่ง นับหนึ่งถึง
กล้องหันหน้าลง
200
ถ้าอยู่อย่างนี้นะถ้าอยู่สูง
โอ้โหไม่ได้
ถ้าแฟลตก็คือกล้องอยู่ในระดับสายตา มันจะมีคำอธิบายอยู่ค่ะ แล้วก็โหมดจะเลือกเป็นวิดีโอหรือภาพนิ่ง
สี่ ห้า
แต่ปกติมันจะเป็นวิดีโอ
หก
ถ้าหากว่าลูกค้าจะเล่นโดยที่
แปด เก้า
ไม่ต้องใช้มือถือควบคุม ใช้มือเปล่าเล่น ลูกค้าเซตค่าต่างๆไว้ก่อนได้เลยนะคะ เซตเรื่องของความสูงระยะไกลต่างๆ เช่นอันนี้มันมีให้เราเลือก อันนี้อยู่ที่โหมด Dronie เนาะ อ่ะกลับมาตรงนี้ค่ะ มันจะมีให้เลือกโหมดติดตาม Dronie Circle ต่างๆ สมมติเราเลือก Dronie
เก้า 20
ก็คือมันจะอยู่ณตำแหน่งที่เราปล่อยบนมือเราเนี่ย ให้มันจำหน้าเรา
22
แล้วมันก็จะขึ้นไป ถ้าเราตั้งค่าไว้ที่ 2 เมตร มันขึ้นไป 2 เมตร มันจะหยุด
สีแดง
แล้วมันก็จะเก็บเป็น 1 ไฟล์ภาพ แล้วมันก็จะบินลงกลับมาหาเรา
สีแดง
เราก็แค่แบมือรอ
29 30
หรือถ้าลูกค้าอยากจะให้มันสูงกว่านั้นจะเป็น 4 เมตร 6 เมตร หรือว่า 10 เมตรก็ได้ค่ะ
33 ลืมตาได้
เวลาที่ลูกค้าเล่นมือเปล่า สมมติว่าเราเซตในมือถือเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ใช้ละ
แต่ละคนนับด้วยว่าครบเจ็ดใคร
เราก็เล่นที่ตัวลำโดรนได้เลย
3
เราจะแบมือค้างเอาไว้ค่ะ แล้วก็กดฝั่งนี้เป็นตัวเลือกโหมด กดครั้งหนึ่งโหมดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น Circle กดอีกครั้ง Rocket
ทำไมมีแค่หกอันเองอะ
Spotlight Spotlight ก็คือต
เออัหกก็หก
วลำโดรนมันจะอยู่นิ่งๆ แล้วมันก็จะหันตาม
หกแล้วก็แปะตรงไหนก็เล่นได้
ในทิศทางที่เราเดินไปเรื่อยๆค่ะ
หรือว่าจะไม่เล่น
โดยที่ลำโดรนจะไม่บินตามนะคะ
เล่นไหม
Direction Track แบบนี้คือจะตามเราค่ะ
อะไรไม่ใช่ทานไม่ใช่ให้ทานน้ำ Follow.
มันจะ track เราโฟกัสเราไปเรื่อยๆ Follow คือเราเดินไปไหนมันก็เดินตามเราไปด้วย
ตามพี่ก่อน ใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
Dronie คือถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันบินณจุดนี้ มันขึ้นไปมันก็จะกลับมาหาเราที่ตรงนี้
แล้วก็
แต่อย่าลืมนะคะ เวลาที่
ทาน้ำ
เรา
อะไรอ่ะ
จะเก็บ
ไปทาน้ำสีแดง
เรียกน้องกลับมา แล้วก็แบมือไปรอง แล้วก็ แค่เอามือสอดไปเซ็นเซอร์มันจับได้มันก็จะเข้ามาหามือแค่แบมือกางเอาไว้สำคัญลูกค้าอย่าลืม
สีอื่นได้ไหมอ่ะ ไม่มีก็ชัวร์
ต้องแบมือไว้เรียบๆนะคะ อย่าไปทำมือท่านี้นะ เดี๋ยวไปเสียบเข้าใบพัด
เท่านั้น โอเค
แค่นี้ค่ะ ง่ายมาก
เลโค
ถ้าหากว่าลูกค้าใช้งานแล้วมีอะไรสงสัยก็ถาม
สีเขียว โอเค
ทักมาถามโบได้ตลอดนะคะ
เอาเล่นไหมไม่ต้องพูดถ้าพูดก็ถือว่าฟาว
เวลาเปิดปิดกลางปีกอย่าลืมเนาะทำเบาๆ
เกมนี้ห้ามพูด
เราปิดปีกเรียบร้อยก็เป็นการปิดเครื่อง เดี๋ยวรอไฟดับหมดก็คือปิดเรียบร้อย นี่ค่ะอยู่ในสภาพสมบูรณ์
มันกลับไป ต่อนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่แบตก้อนเดิมให้ลูกค้าไปนะคะ อันนี้เป็นแบตที่ใช้แล้วของทางร้าน แบตของลูกค้า นี่ค่ะ ชุดนี้ เป็นแบตที่มากับลำโดรนค่ะ
อูโน่
สติกเกอร์ยังอยู่ทุกอย่างสมบูรณ์ เลข serial number เลขเดิมนะคะ ไม่ได้สลับลำนะ ให้เห็นกันชัดๆเลย เวลาปิดอย่าลืมใส่แบตค่ะอย่าลืม ให้มันเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็กดกรึ๊บ แค่นี้
จั่วเนี่ยห้ามจั่วเพิ่ม
ยา
เดี๋ยวเล่น
งครอบกิมบอล
มาสนาม
ใส่กับเบาๆเบามือนะคะ
สี่ใบ
ดูแลน้องเบาๆนะ
อยู่
แล้วเราก็เอาฝาครอบ
อูโน่
ค่อยๆใส่
ดูในสนาม และสนาม
พอทุกอย่างเข้าที่ก็กดให้มันดังกรึบ
อูโน่
แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย
ถ้าเกิดว่าสนามดู
เวลาเคลื่อนย้ายจะได้ปลอดภัย
สนามมีใบเดียวกี่วีแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ของทุกอย่างตามนี้เลยนะคะ
ถ้าเกิน 3 ก็ถือว่าแพ้
เตรียมแพ็คส่งให้เลยค่ะ
ถ้างั้นก็เอาไป5ใบก่อนมาติกาเสมอถ้าเกิดว่าเกิน
อ่ะพี่ซีมีกี่ใบ
ที่มีสี่ใบ
ป้าอยู่ข้างนอกโดนละอองฝนหรือเปล่า
สี่ใบ
สี่ใบ อ่ะแล้วอันนี้กี่ใบ
ซีเรียกป้าเข้ามาข้างในเถอะเดี๋ยวโดนละอองฝนไข้อีก เดี๋ยวไม่สบายกัน
อ่ะ ขอห้าใบนะ